สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ศุภกานต์ สมุนไพรจะพาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ สมุนไพรชนิดนี้ก็คือ ผักติ้วนะครับ สมุนไพรชนิดนี้ ไม่เพียงจะเป็นสมุนไพรอย่างเดียวครับ แถวบ้านผมใช้เป็นผักด้วยก็ได้ครับ ใช้เป็นผักในการประกอบอาหารนะครับท่านผู้ชมครับ ผักติ้ว เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เป็นขนาดกลาง ก็สูงได้ประมาณ 6-7 เมตรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เขาจะออกดอกในช่วงนี้แหละครับ ช่วงที่ใบเขาผลัดใบเก่าออกไป ช่วงเดือนมีนานะครับ มีนาเมษา ส่วนที่ประกอบอาหารก็คือ ยอดอ่อนของเขานะครับ ยอดอ่อน แล้วก็ส่วนที่เป็นดอกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูส่วนที่เป็นดอกนะครับ ช่วงนี้ดอกเขาเริ่มจะโรยแล้วนะครับ ดอกจะมีสีขาวๆครับ สีขาวอมชมพู ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ช่วงนี้ดอกโรยแล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมมาดูดอกยังเต็มอยู่เลยครับ เนี่ยคือเป็นส่วนที่ใช้ประกอบอาหาร ทั้งดอก ทั้งยอดอ่อนเขาให้รสเปรี้ยวนะครับ แถวบ้านผม อาหารที่ต้องการรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวอ่อนๆ รสเหมือนพวกต้มยำเนี่ยเขาจะใช้ผักติ้วครับ ในการประกอบนะครับ ค่อนข้างที่จะ เพราะต้นเขาสูงครับ ค่อนข้างที่จะให้ดูยากหน่อยครับ สูงมากเลยครับ ด้วยขนาดลำต้นที่ของเขาที่สูงมากครับ ผมก็เลยจะ ตัดในส่วนที่เป็นยอดแล้วก็ดอกของเขามาให้ท่านผู้ชมได้ชม แล้วก็บรรยายสรรพคุณดังนี้นะครับ นี่ครับคือส่วนยอดและดอกที่ผมตัดออกมาให้ดูนะครับ ที่มีรส เปรี้ยวหน่อยๆนะครับ คือใช้เป็นผักหรือว่าใช้เป็น ผักเคียงต่างๆได้นะครับ ทีนี้เรามาดู ใน ตัวเจ้าผักติ้วเนี่ยครับ เขามีสารอาหารอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับ ผักติ้วเขามีแคลเซียมนะครับมีฟอสฟอรัส มีธาตุเหล็ก มีเบต้าแคโรทีน มีวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 ไนอาซีนวิตามินซี แล้วก็มีเส้นใยอาหารด้วยนะครับ ด้วยความที่เขามีรสชาติ ออกเปรี้ยวๆก็เลย ทำให้เป็นยาระบายอ่อนๆได้ด้วยนะครับ สรรพคุณทางยานะครับ รากของผักติ้วนะครับ ผสม แห้วหมู และรากปลาไหลเผือก ต้มดื่มวันละ3 ครั้ง เพื่อขับปัสสาวะแก้ปัสสาวะขัดนะครับ น้ำยางผักติ้วใช้ทาแก้รอยแตกของส้นเท้าได้นะครับ ส่วนรากและใบใช้แก้ปวดท้อง ลำต้น เป็นยาทาแก้คันนะครับ แล้วก็ กินเป็นยาแก้ธาตุพิการ เปลือกและใบนะครับ ตำผสมน้ำมะพร้าว ใช้ทา แก้โรคผิวหนัง ฆ่าเชื้อราบางชนิดได้นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า ประโยชน์ของผักติ้ว มันก็มี มากมายหลายอย่างนะครับ บ้านผมเรียกผักติ้ว แถวอื่นที่อื่น เรียกชื่อต้นอะไรครับ พอเห็นลักษณะแบบนี้ ท่านผู้ชมสามารถ เขียนบอกมาใต้ คลิปได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ คือชื่อผักอะไรครับ ถ้าเจอลักษณะนี้มีรสเปรี้ยว ชื่ออาจจะไม่เหมือนกันก็นำมารับประทานได้นะครับนี่ครับ ดอกออกสีขาว แรกๆเป็นสีชมพูครับ ชมพูออกขาวครับ ก่อนจากกันวันนี้ศุภกานต์ สมุนไพรขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ